สวัสดีครับ หนึ่งในคุณสมบัติที่หลายคนรอคอย และน่าจะมีมาตั้งนานแล้วใน iPhone ตอนนี้มาพร้อมกับ iPhone 15 รุ่นใหม่ทุกรุ่นแล้วครับ นั่นคือการเช็ควันที่ผลิต การเช็คว่าเปิดใช้งานครั้งแรกเดือนอะไร ปีอะไร พร้อมข้อมูลรอบการชาร์จแบตเตอรี่ สามารถเช็คดูได้ง่ายๆทันทีเลยครับ ซึ่งรอบการชาร์จแบตเตอรี่นั้น Apple อธิบายว่า คุณจะใช้ครบรอบการชาร์จก็ต่อเมื่อคุณใช้วงเล็บคายประจุ ในปริมาณเท่ากับ 100%ของความจุแบตเตอรี่ และไม่จำเป็นต้องเป็นการใช้งานทั้งหมดรวดเดียวจากการชาร์จ 1 ครั้งด้วย เช่น คุณอาจใช้เพียง 75% ของความจุแบตเตอรี่ใน 1 วัน แล้วชาร์จไฟข้ามคืนจนเต็ม หากคุณใช้ในวันถัดไปอีก 25% จะถือว่าคุณได้คายประจุไปทั้งหมดครบ 100%โดยที่การใช้งาน 2 วันนี้จะถือเป็น 1 รอบการชาร์จ ซึ่งการใช้งานให้ครบ 1 รอบการชาร์จนั้นอาจใช้เวลาหลายวันก็ได้ นั่นคือถ้าใน iPhone ของเพื่อนๆ มีระดับพลังงานแบตเตอรี่เต็ม 100% และเพื่อนๆ ใช้ไปจนเหลือ 50% แล้วทำการชาร์จจาก 50% จนเต็ม 100% ถือว่าเราชาร์จแบตเตอรี่ไป 0.5 รอบครับ จากนั้นในวันถัดมางานเรายุ่งมาก ไม่ค่อยได้ใช้ iPhone ทำให้ใช้แบตเตอรี่ไปเพียง 25% เหลือ 75% จากนั้นทำการชาร์จจนเต็ม 100% อีกครั้ง เท่ากับว่าเราชาร์จแบตเตอรี่ไป 0.25 รอบ รวม 2 วันชาร์จไป 0.75 รอบครับ ถ้าในวันถัดมาเรายังคงมีงานยุ่งและใช้แบตเตอรี่ไป 25% เหมือนเดิม จากนั้นทำการชาร์จไปจนครบ 100% วันที่ 3 นี้เราชาร์จไป 0.25 รอบ รวม 3 วัน 0.5 บวก 0.25 บวก 0.25 เท่ากับ 1 จะนับเป็น 1 รอบการชาร์จ หรือ 1 cycle count ซึ่งจะคำนวณในลักษณะนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ไม่ใช่นับจากการเสียบชาร์จเครื่องแต่ละครั้งคือ 1 รอบนะครับ วิธีการเช็คก็ง่ายสุดๆ ไม่ต้องลงแอป ไม่ต้องสร้างคำสั่งลัด แต่เช็คได้ทันที ไปดูวิธีกันเลยครับ ในหน้าจอ Home ให้เพื่อนๆแตะไอคอนการตั้งค่า แตะทั่วไป แตะเกี่ยวกับ แล้วเลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุด ในหัวข้อแบตเตอรี่ จะแสดงข้อมูลต่างๆ ครบเลยครับ ทั้งวันที่ผลิต ใช้ครั้งแรกเมื่อไหร่ แบตเตอรี่ชาร์จไปแล้วกี่รอบ ในคลิปนี้เป็นเครื่องใหม่แกะกล่องแบตเตอรี่ยังไม่มีการชาร์จ รอบการชาร์จจึงเป็น0ครับ ซึ่งข้อมูลนี้มีประโยชน์มากๆเลยครับ เพราะจากนี้ไปเวลาที่เราจะซื้อเครื่อง ทั้งมือ 1 หรือมือ 2 สามารถเช็คได้ทันทีว่าเครื่องเก่าแค่ไหนแล้ว เริ่มใช้งานมากี่เดือน กี่ปี แบตเตอรี่ชาร์จไปแล้วกี่รอบ ไม่ถูกหลอกว่าเป็นเครื่องมือ 1 เครื่องใหม่แกะกล่อง แต่เปิดใช้ไปแล้วเป็นชาติ หรือมือ 2 ของใหม่ ใหม่แค่ไหน ชาร์จไปแล้วกี่รอบ หลอกกันไม่ได้แล้วครับ สามารถใช้ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจซื้อเครื่อง หรือใช้เป็นข้อมูลต่อรองราคาได้ด้วย เพื่อนๆที่ใช้ iPhone 15 ทุกรุ่น ไปตรวจสอบกันได้ง่ายๆเลยครับ สำหรับเพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นอื่นๆ สามารถเช็ครอบการชาร์จด้วยคำสั่งลัด สำหรับวิธีเช็ค สามารถดูได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ